สวัสดีจ้าพ่อพ่อแม่แม่ FC เบิร์ดสุขุสุขคนนะพี่น้องเด้อ เข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ได้เด้อจ้าเด้อ พ่อแม่พี่น้อง เข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดจับตะไคร้กดติดตามกด กระดิ่งให้นำแน่เด้อจ้าพี่น้อง นี่เขาก็ได้ทายเขาก็ไข่บ่สบายพี่น้องเอ้ยกินยา นี่จ้ะ ขอบพระคุณหลายๆด้วยจ้าเด้อที่คอยติดตามตลอดมื้อนี้ไข่นะพี่น้องบ่ได้ถ่ายคลิปนะ เขาไข่ เปิดให้พี่เฟิร์นเขามากินอาหารกัน พี่เฟิร์นเข้ามา นี่เพิ่นเข้ามาเนี่ย หอดเวลาเดี๋ยวนี้เพิ่นเข้ามาบ้านเองนะพี่น้อง นี่ นี่ เข้ามาเพิ่นก็สิมาเข้ามาเบิดทุกตัวแล้วจ้ะ ใบเฟิร์น เกอร์ ขุนศึก นี่ เข้ามาเบิดทุกตัวแล้วจ้ะ นี่ก็ ขอบพระคุณหลายๆด้วยจ้ะเด้อพ่อแม่ FC ที่เข้ามาเบิ่งคอยติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ สำหรับช่อง ป.รักแมวช่องน้อยๆนะ แต่ป้า ก็บ่มีหยังเด้อพี่น้องเด้อมาทักมาถ่ายก็ถ่ายคลิปให้เบิ่งนี่ นี่ หลายคักพี่น้องเอ้ยข้างในบ้านก็มีอีก นี่แหละสำหรับ FC ที่เขามาเบิ่งใหม่ๆเด้อจ้ะเด้อที่ยังบ่รู้ว่าช่องหยังช่องอันนี้ช่อง ป.รักแมวเด้อพี่น้องเด้อ ก็คอยติดตามคอยเบิ่งคลิปให้ได้เด้อจ้ะเด้อ เฮาก็เฮ็ดไปจังซี่แหละไปเรื่อยๆ เนี่ย นี่แหละจ้ะ โน่นกินอิ่มแล้วพี่เกอร์เดี๋ยวก็เขามากินอีก นี่คือบ่กินบ่เนี่ย อ๋อนั่นใบเฟิร์นนี่พี่เกอร์ พี่เกอร์วันหลังอย่าไปทำน้องนะรู้ไหมลูก เห็นน้องหนูก็เดินหนีรู้ป่ะลูก พี่เกอร์ว่ามากเด็กน้อยจ้ะ พี่เกอร์เห็นเด็กน้อยบ่ได้ตก คันบ่เฮ็ดเขาเจ็บเขาก็บ่เฮ็ดดอกจ้ะเขาก็บ่ตก นี่จ้ะ ขอบพระคุณหลายๆ ด้วยจ้าพ่อๆ แม่ๆ FC ที่มาเบิ่งเฮา เข้ามาเบิ่ง ตะลิตนเด็กน้อย ฮักและเอ็นดูเด็กน้อยด้วยจ้าเด้อพ่อๆ แม่ๆ FC นี่นะ เฮาก็บ่มีหยังหลาย เฮาก็ได้แต่ถ่ายนี่แหละ นี่ลายแดงนี่ ตีแต่ลูกแต่หลาน คุณศึก นี่จ้ะ ขอบพระคุณหลายๆ ด้วยจ้ะเด้อ พ่อๆ แม่ๆ FC เข้ามาแล้วก็มากดไลค์กดแชร์ กดซับสไครบ์กดกระดิ่งด้วยจ้ะ ขอบพระคุณหลายๆ ก็ติดตามช่องน้อยๆ ป.รักแมวเนาะ พากันกินอยู่นี่แหละเนี่ย มื้อนี้บ่ให้กินหลายเด้อพี่น้อง เมื่อวานนี่กินหลายคัก โอ้ย กินคักกินแน่อีหลี กินฮ้องกินข้าว มื้อนี้แม่ไข้ แม่บ่ไหว กินยาแล้วก็นอน พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เด้งหลับไป ช่างเป็นฮ้อนหลาย ฮ้อนแฮง รับบ่ได้หลาย ร่างกายบ่ไหว เนี่ย พากันกินลูก กินหลายก็บ่ไหวเด้ เบิ่งเด็กน้อยฮ้อนหลาย นอนบ่ตื่นเด้น่ะ นอนบ่ลุก แก มื้อนี้บ่ให้กินหลายเด้มื้อนี้ เวลาเฮาบ่มานั่งอยู่เขาก็บ่ตีกันเด้พี่น้อง เขาก็นอนตัวไผตัวมันน่ะ เฮามานอนนั่งอยู่นำนี่เขาตีกัน เขาแย่งกัน แย่งแม่ คล้ายๆ ว่า โอ้ย แม่เฮาจะว่าเจ้าของมาญาติที่นางไปทำนองนี่นะ เออ เขาก็เลยตีกัน คอมเมนต์กัน เนี่ย วันนี้พ่อไม่ได้ขึ้นไปดูดฝุ่นนะ ดูดหรือเปล่าเนาะ ตอนเช้าเนาะ ดูดอยู่บ่ จำไม่ได้แล้ว สะลึมสะลือ นี่จ้ะ นี่ก็เจ้าขุนศึกกินอิ่มแล้วก็มานั่งเลียปากอยู่นี่ นี่ส้มฉุน เจ้านั้นส้มฉุน ไอ้นนสีหมอก กินน้ำอยู่สีหมอก นอนอยู่นั่นสายฝน นั่งอยู่นั่นน่ะใบเฟิร์น แล้วก็ไทเกอร์ แล้วก็นอนอยู่นั่นก็ไอ้ดำน้อย นี่ก็บุญรอด นี่ก็ใบเงิน นี่ก็ลายแดง อันนี้ก็เจ้าเทา ตัวเมียนะ อันนี้ตัวเมียนะเจ้าเทา อันนั้นเจ้าสวย อันนี้ลายแดง ไอ้นั่นเจ้าบอด ไอ้ส้มบอด นู่นก็ลายแดงนอนอยู่ใต้รถนู่น ไม่ออกมา นั่นก็เจ้าตาล อันนี้เจ้าสวย อิ่มแล้วอะลูก โอ้ ทิ้งไว้นี่แหละ แล้วก็พากันกินจนหมดนั่นแหละ เริ่มอ้วนขึ้น อ้วนขึ้นแล้วพี่น้อง เฮ็ดหมันเบิดแล้ว เริ่มอ้วนขึ้น อ้วนขึ้นแล้ว อ้วน อ้วนขึ้นเรื่อยๆ เรื่อยๆ อันนี้ดำปี๋ ไอ้นั่นส้มจี๊ดอยู่ในห้องน้ำนั่น นั่นไอ้เจ้าดำกลาง เจ้าดำใหญ่นะ นอนอยู่ใต้ตู้โน่นนะ ดำใหญ่ อันนี้ส้มจี๊ด สลิดไปไหนไม่รู้เนี่ย โอ้ โน่นสลิดนอนอยู่โน่น สลิดนอนอยู่โน่น แล้วก็สลิดนอนอยู่ข้างขันนะ ขอบพระคุณหลายๆ เด้อพี่น้องที่เข้ามา มื้อนี้เด็กน้อยก็ฮ้อนนะ อ่อนแรงเบิด นี่จ้ะ ฮ้อนหลาย นั่นก็จะขอจบปิดคลิปกันนะจ๊ะเด้อ ก็ขอให้พ่อๆ แม่ๆ FC กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่ง แล้วก็กดติดตามให้นำได้เด้อจ้ะเด้อ จะขอให้พ่อแม่สุขภาพร่างกายแข็งแรง ห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บ แล้วก็ขอให้เฮงๆ รวยๆ ปังๆ เด้อจ้ะเด้อ ขอให้สุขภาพแข็งแรง ขอให้เฮงๆ ปังๆ ตลอดปีแล้วก็ตลอดไปเด้อจ้า สวัสดีจ้า เจอกันคลิปหน้าเด้อจ้าเด้อ